ไปไป
มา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 
เหี้ย
มามามา
รวมมารวมมารวมมารวม
เฮ้ยเฮ้ย
มา
ตอนนะครับตอน
เนี่ย
ต่างนะ
มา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 
ไปนะ
เฮ้ยรอก่อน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 
ไปเลยเลียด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 
เฮ้ยไปเลยไปเลย
มันลงมันลงมันลง
ลงลง
ไอ้เหี้ยไอ้
ไป
ลงลง
เหี้ยไอ้เหี้ย
ลง go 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 ตามมาตามจ่ามาตามจ่าตามจ่า
โอเคโอเคโอเค
ตามจ่าไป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 
สาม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 
ตามจ่ามาเลียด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 
เพื่อน
เออ
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ประตูบนขวาประตูบนขวา
รับทราบรับทราบ
ไอ้เธอ
เลียดเลียด
ปวดท้อง
เลียด
โอ้ย
ยิงบ้างยิงเยอะบ้าง
ว้า ไอ้เหี้ยกูตายโอ้ยกูโดนกูยิงเหี้ย
เฮ้ย เพื่อนทุกคนไม่เอาจากตึกแล้วพวกกันยิง สัตว์แม่งอย่างเหี้ยเลย คนกาดยิงไปทางเดียวแต่ไม่รู้ว่ายิงอะไร
ทุกคนแม่งกาดยิงโดยไม่ได้นะ
ไปเลย
เอา
go
ไปไป
ไว้เอาไว้
go go เลียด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 
ไปไป ไปไป ไม่ได้ตาย
ไปไปไป
มีคนตาย
ไปนะ
ลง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 พอลงพอ
ตาย ตายเหี้ย
เห็นเรา
ออกมากูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
เห็นเราตาย
ไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดวิ่งไปไป
ไอ้เหี้ย กูเล่นต่อไม่ไหว
แต่ ทำระเบิดได้เลย
มาแล้ว
ขึ้นไป
ตาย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 
แบบ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ่า
เฮ้ยยิงกันเลย
เลือด
อ่ะ
ไปดิไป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 
ฮะ
ไปไปวิ่งมัน
ไอ้ผู้ชายคือผีเรา
โอ้ โห
โอ้ยเหี้ยนะ
มา เฮ้ย
เลือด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 
เอาไม่ได้เอาไม่ได้ไอ้เหี้ย
ทุกคนแม่งเข้าไปเหี้ยส่งโคตรเยอะไอ้เหี้ยเราเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยมึงจะเข้าไปด้านในทำเหี้ยอะไรกันตั้ง4-5 คนเหี้ย
หน้า
กูพูด กูเลยเหี้ย
อ้อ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 
เยี่ยม
อ้อ หลบหลบหลบ
คอมเมนต์โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยคอมเมนต์เยอะจัดเลยอะตรงเนี้ย
กูไอ้เหี้ย
เยี่ยมกูจะแตกไอ้
ไอ้เหี้ยเน่าจัดเลยเหี้ยด้านในอ่ะเน่าจัดเลยในหลุมหน้าพี่กงน่ะหน้าหลุมเนี้ย
ไป
เฮ้ยโดนโดนพี่โดนโดน
โอ้ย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  ไปมาก่อนยึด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  เข้าไป
จริงๆ
รับ
อยู่ไหนกันได้อยู่ไหนกันได้อยู่ไหนกันได้
ไอ้ควายไอ้ควาย
อ้า
เลียดโอ้กับเลียดกับเลียดอะ จะขอบครัวฉันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอกกูนำไหม บอกกูนำแม่งกูเดินเข้าไปกูโดนยิงตายเหี้ย ไอ้พี่กงด้านหลัง